สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูกล้วยน้ำว้าพันธุ์พระราชทานนะครับหรือว่าพันธุ์เตี้ยนี่นะครับความสวยงามนะครับกอนี้มีอยู่ 2 ต้นนะครับเพราะว่าเราขุดเอาหน่อแยกออกมา ก็จะมีหน่อเล็กนะครับโผล่ออกมาอีกหน่อหนึ่งนะครับนี่หน่อเล็กแล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นหน่อใหญ่ นี่นะครับมาดูเครือกล้วยนะครับ มีประมาณ อันนี้ยังไม่สุดนะครับ มีประมาณ 10 หวีขึ้นไปนะครับ ถ้าต้นอวบสมบูรณ์ก็จะมีมากกว่านั้นนะครับ อันนี้ต้นถือว่าไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับ ถือว่ากลางๆ เดิมทีตรงนี้เนี่ยเราก็ปลูกไว้ริมคูสระดินนี่จะแข็งมากนะครับ เป็นดินเหนียวปนดินทรายแล้วก็มีก้อนกรวดด้วยก็จะแข็งรก เดิมทีตรงนี้รกนะครับ เราก็ขุดปลูกเลย โดยที่ไม่ได้รองปุ๋ยอะไรนะครับ ขุดปลูกเลยพอจากนั้นเราก็เอาเครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยห่มคลุมไว้นะครับ คลุมหน้าดินไว้ ใส่ปุ๋ยเล็กน้อย ใส่ปุ๋ยมาเป็นระยะนะครับ ทีนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะว่าจะปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งของขอบสระเดี๋ยวจะถ้าขยันก็จะขุดเป็นหลุม เพื่อรองก้นรองพื้นด้วยพวกเศษหญ้าเศษใบไม้ เศษพวกปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ ส่วนตัวนี้ต้นนี้เราปลูกแบบขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลยนะครับ แต่ก็ให้ผลผลิตดีถือว่าต้นสวยงามนะครับ นี่มาดูนะครับอวบสมบูรณ์นะครับ สวยงามอวบสมบูรณ์สวยงามครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่สนใจนะครับ อยากได้หน่อพันธุ์กล้วยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งขายนะครับ มีไม่มาก มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ